ขาวหลับเวรอีกแล้วบ่
นี่บ่ได้รับดอกแม่เบิ่งแน่นี่ติงวิ่งงงอีกเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อ่านี่ใส่ให้หมวกกันน็อกนะ บ่ใส่ติ แหน่ <laughs> หมาตกใจก็เป็นบัดนี้ เข้าเวรบ่ขาวอย่าหลับเวรเด้อขาวเด้อ
บ่รับดอกแม่อย่าจมดูหลายอย่าเว้าดูหลาย โอ้ยหน้าบ้านรถผู้ใดมาเนาะน่ะเนาะน่ะน้องนินไปทางไหนเนาะคือบ่ไปเบิ่งแน่เนาะผู้ใดมาหน้าบ้านน้องนินไปจัดการให้เด้อพี่ขาวเด้อ
มา ไปเข้าเวรเวรหน้าบ้านเด้อเอานั่ง นั่งลง เออ นั่งเฝ้าเวรอยู่เลยเด้อขาวเด้อ เข้าใจบ่ยามมื้อคืนเฝ้าบ้านเฝ้ารถเฝ้าหน้าบ้านให้ดี อืม บอกว่าได้บ่ ยืมไปให้หยังหมวกกันน็อกน่ะบักขาว เอาอีกแล้ว อืม ยังคือหาวนอน ฮะ ง่วงนอน เขาเอ็นเป็นบ่ เป็นบ่ นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ เข้าใจบ่มาทำตาปิ๊บๆแน่คันเว้าโอ้ย แน่ก้มหน้ากับซอกคันเว้าให้แน่นะอย่าเถียง ขาวเฮ็ดอิหยังนั่นน่ะ
ไปพ่อเปิดประตูทั่วไปเห็นมาแม่
ขาว หยุด นั่งสวัสดีครับอืม สวัสดีครับนั่นแหละเจ้าสวัสดีครับจังสินาทีแล้ว หาหยังอยู่น่ะ เห็นบ่มีหยัง เห็นบ่ หึ เห็นบ่เห็นบ่เห็นอีหยัง เห็นหยังล่ะ หึ โอ้มีกินหยัง หนูบ่หรือหยัง
กลัวไหม ห้ามคาบรองเท้าเข้าใจไหม ต่อไปน่ะ อย่าหันหน้า หันตูดมาอีก
ไอ้ขาว ปวด พี่หนอพี่เท่าตัวเพิ่น มาไหน หืม เรียกไอ้ข้องมาเร็วไอ้ข้องไปใส่น่ะ แซ่บบ่ หืม โทษ ปวดค่อยๆกินก็ได้นะขาวสิเฝ้าไปใช้เดี๋ยวนี้นะ หยุดหยุดหยุด อย่าไป เจ้าขาวเจ้าขาวมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว